สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ในการเอาเสียงนะครับ เสียงลงไปที่แบงค์ ลงไปในแบงค์ของยามาของ Roland XPS สิบ X นะครับผม ท่านเลือกเสียงมาก่อนหนึ่งเสียงครับ เลือกเสียงอะไรก็ได้ครับผมจบหน้าผมผมหมุนไปทั่วนะผมจะเลือกเสียงเสียงปี่ใต้ครับ จากนั้นนะครับ ท่านก็จะทำการเลือกเลือก เลือกแบงค์การเลือกแบงค์นะครับผมท่านกดชิดค้างไว้ ไฟที่กระพริบ จะเป็น แบงค์ที่เราใช้งานล่าสุดก็คือหมายเลขสาม หมายเลขสาม สมมติว่าท่านจะเอาเลือกเป็นแบงค์ตัวอื่นนะครับท่านก็กดสมมติผมจะเอาผมผมจะกดที่แบงค์หมายเลขสิบไปแล้วกันนะครับผมผมกดแบงค์หมายเลขสิบ ทีนี้ผมกดแบงค์หมายเลขสิบนะครับผม กดแบงค์หมายเลขสิบ กดแบงค์นะครับผมจะกดแบงค์เดี๋ยวนะครับโอ้ยมือมือหนึ่งถือโทรศัพท์มือหนึ่งถือนั่น กดอ่ากดหมายเลขสิบ อ่าพอผลิตหมายเลขสิบ อ่าผมกดไปแล้วนะครับผมท่านกดดูนะท่านกดชิปดูจะเห็นว่าหมายเลขสิบมันสว่าง แสดงว่าผมจะลงที่แบงค์หมายเลขสิบนะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านเลือกเสียงมา หมายเลขสิบตอนนี้ยังไม่มีเสียงอะไรเลยเพราะว่ามันไม่มีไฟสว่างผมจะเอาระนาดตัวนี้นะครับลงมาที่แบงค์ชุดหนึ่งอ่า แบงค์ที่สิบช่องที่หนึ่ง ไม่ได้เสียงแล้วนะครับผม ท่านก็กด forward แค่ไว้แล้วกดที่หมายเลขที่ท่านต้องการลงลงหมายเลขหนึ่งนะครับนี่หมายเลขหนึ่งเสียงระนาดลงไปแล้วนะครับระนาดลงไปแล้ว ต่อไปจะลงหมายเลขสอง ท่านได้หมายแล้วท่านหมุนนะครับหมุนที่จะเอาเสียงตัวไหนครับท่านไม่ต้องนะท่านมันที่ตอนนี้ท่านกำลังใช้ระนาดไม้แข็งนะครับที่หมายเลขหนึ่งท่านจะเอาเสียงอื่นท่านก็หมุนไปเลยครับหมุนหมุนเสียงหาเลยครับผมอ่าผมสมมติว่าผมจะเอาเสียงปี่ใต้เอาเสียงปี่ใต้ครับผม หนึ่งเราลงไปแล้วผมก็กดลงมาที่หมายเลขสองไฟไม่สว่างแสดงว่า มันสามารถลงได้มันไม่มีเสียงเรากด forward ค้างไว้แล้วก็กดหมายเลขสองเห็นไหมมาแล้ว ฟังดูครับผมตัวนี้ก็คือ เสียงที่สอง ท่านหมุนหาเสียงนะครับผม เพิ่มง่ายหน่อยอ่า ดี ห้าศูนย์ เอา ดี ห้าศูนย์ ผมจะเอา ดี ห้าศูนย์ เอา ดี ห้าศูนย์ แล้วลงที่หมายเลขสามอ่ากด forward ค้างไว้กดหมายเลขสาม เรียบร้อยแล้ว ท่านก็สามารถที่จะเลือก เลือกแบงค์ได้ตามต้องการครับวิธีการบันทึกเสียงลงแบงค์อย่างง่ายๆทีนี้ท่านจะเปลี่ยนไปใช้แบงค์แบงค์ที่หนึ่งท่านก็กด กดตัวนี้เพื่อจะดูนะกดตัวนี้เพื่อจะดูว่าแบงค์ที่ใช้อยู่คืองานคือแบงค์ตัวไหนตัวนี้ท่านกำลังใช้แบงค์ที่สิบอยู่นะครับไฟมันกระพริบอยู่ที่สิบนะครับท่านจะเปลี่ยนไปใช้แบงค์ที่หนึ่งท่านก็กด ปุ่มชิปค้างไว้ก็กด หมายเลขหนึ่งมันก็จะเป็นแบงค์ที่หนึ่ง นะครับผมแบงค์ที่หนึ่งแสดงว่าลงหมดแล้วมันก็จะสว่างหมด กดดูว่าเราใช้แบงค์ตัวไหนครับกดชิปค้างไว้เห็นไหมไฟเลขหนึ่งมันกระพริบแสดงว่าเราใช้แบงค์ที่หนึ่งอยู่ นะครับผมเนี่ยเล่นเลยครับ นะครับผม อันนี้ใช้งานง่ายๆครับผมโอเคนะครับขอบคุณครับ